สวัสดีครับเต็นท์สุริยาแท็กเตอร์อำเภอเขาชะเมานะครับ ขอสวัสดี ทุกๆท่านนะครับ ทุกทุกท่านผู้ติดตามและผู้รับชมทุกๆท่าน วันนี้มี เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ Plus มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็นเครื่องยนต์สูบเดียว สิบสี่ แรงม้าของคูโบต้า คันนี้นะครับอุปกรณ์ อุปกรณ์นะครับมีด้านหน้า และ ผานสามของช้างนะครับ ผานสามช้าง คนนี้คันนี้เป็นรถปีห้าสามมีทะเบียนนะครับรถมีทะเบียน ทะเบียนติดอยู่นั่นนะฮะมีเล่มพร้อมโอนนะครับ รถปีห้าสาม อันนี้ รถเพิ่งมาถึงนะครับแล้วก็ทำการล้างน้ำ ที่เรียบร้อยนะครับ ระบบเกียร์ พี ดี โอ อะไรใช้ได้หมดนะครับไฮดรอลิกใช้ได้ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ Plus นะครับ นี่นะฮะ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ Plus เครื่องยนต์ สิบสี่ แรงม้า รถปีห้าสาม อันนี้จะฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ดูระบบ ยกหางหลังนะครับ อันนี้นะฮะ เดี๋ยวมุมกว้างนะครับนี่ นี่ครับเครื่องไม่โหลดนะครับไฮดรอลิกดีนะครับ แล้วก็ ยกฝาหน้านะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ แล้วก็ พี ดี โอ นะครับ พี ดี โอ พี ดี โอ หมุนปกตินะครับ พี ดี โอ หมุนปกติ ตัวนี้มี พี ดี โอ นะครับเอาไปต่อใบตัดหญ้า ในสวนได้เลยนะครับ พร้อมหางสามคันนี้ เสนอราคาที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมทะเบียนนะครับ ขอราคานี้นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ใกล้ๆส่งให้ฟรีนะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรนี่พ่อค้าจะส่งให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเกินก็ขอค่าขนส่งบ้างนะครับเพราะจ้างขนส่งเอกชนเขาดำเนินการให้ อันนี้สวยนะครับรถปีห้าสาม ชั่วโมงการทำงาน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ เครื่องดีสตาร์ทติดง่าย ครับก็สนใจนะครับสอบถามได้นะครับที่เต็นท์สุริยา แทรกเตอร์อำเภอเขาชะเมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม หรือจะเดินทางมาดูด้วยตัวเองนะครับที่ อำเภอเขาชะเมา ก็ผมอยู่ใกล้กับใกล้ๆกับโรงพยาบาลอำเภอเขาชะเมานะครับถ้ามาถึงแล้วก็โทรมาที่เบอร์ผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้กับสุริยาแทรกเตอร์อำเภอเขาชะเมา ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับขอบคุณครับ